หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ Hikool ceramic นะครับบานหน้า CMIR 35นะครับส่วนรอบคันเป็น CMIR 05นะครับบานหน้ามองเข้านะครับก็จะ ไม่ค่อยเห็นนะครับบางมุมก็จะเห็นแบบยังเห็นอยู่ลางๆนะครับแล้วก็ส่วนประตูเนี่ยครับประตูเป็น80นะครับคันนี้เป็น Toyota CHR นะครับ ลูกค้าออกรถใหม่จากศูนย์นะครับไม่เอาฟิล์มแถมนะครับ อันนี้เป็นบานรอบคันนะครับมองจากด้าน นอกเข้าไปด้านในนะครับ80ก็จะให้ความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ส่วนบานหน้าเนี่ยครับการขับขี่ในต่างจังหวัดก็จะขับขี่ง่ายนะครับอันนี้เป็นมุมมองจากด้านในนะครับผม เราก็จะเห็นได้ว่าประตูมันก็จะเข้มกว่านะครับแล้วก็บานหน้านะครับสำหรับในการขับขี่นะครับต่างจังหวัดเบอร์นี้แนะนำเลยครับเบอร์บานหน้าทำให้ขับสบายนะครับเนี่ยครับแล้วก็ส่วนบานประตูเนี่ยเป็น80รอบคันนะครับ รอบคันก็จะให้ความเป็นส่วนตัวเก็บของมิดชิดนะครับผม ส่วนบานหน้าถ้าใคร ที่ชอบเบอร์ที่มันเข้มมากๆก็ ติดตัว CM 20ได้เลยนะครับก็จะเป็นฟิล์มที่เป็นความเข้ม 60% นะครับผม